ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเชียร์ด้วยบรูโน่
แมนยูซิตี้เสมอแล้ว
นะ เอาละครับก็
เอาละครับเอาละครับ
เพราะว่าโปรตุเกสด้วยกันนะมากระซิบกับ ออไตก้านะครับมากระซิบเพราะว่าดิอาร์กับบรูโน่เนี่ยโปรตุเกสด้วยกันบรูโน่คมคม คมคมเน้นเน้นขอหล่อๆนะบรูโน่นะ
เฮ้ย ลุ้นด้วย
เอาละครับ เฮียนวดละเอียดมั่นใจคมคมเสียบมุมอย่ายิงประมาท เน้นๆไหมบรูโน่
เอา
เอาละครับ
1-1
ครับ วิ่งเข้ามาซัดเรียบร้อยครับบรูโน่ เฟอร์นันเดส โก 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 คนละทางครับ
เฮ้ย
เอาละ
สุดยอดสุดยอด
บอร์ดตอนนี้
บรูโน่